วันนี้อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับคุณกษิต ภิรมย์ ก็พูดถึงกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ออกแถลงการ ตอบโต้ปาฐกถาของคุณยิ่งลักษณ์นะครับ โดยคุณกษิตเนี่ยบอกนะครับว่า เพราะว่าปาฐกถานี้เนี่ยทำให้เกิดความเสียหายในการเสริมสร้างประชาธิปไตยของไทย
ครับ
ไม่สะท้อนพฤติกรรมครอบครัวของนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงและกองกำลังติดอาวุธสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำไม่ใช่เป็นเรื่องของการตอบโต้ทางการเมืองนะครับแต่เป็นการชี้แจงให้ชาวโลกรู้ความจริงก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ของคนไทยที่ต้องต่อสู้ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่จะไม่มีการส่งแถลงการของพรรคไปให้กับพรรคเพื่อไทยเพราะเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการท้าตีท้าต่อยนะฮะ นายกเนี่ยคุณกษิตบอกนะฮะ นายกต้องแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องนี้เพราะว่ามีหลายฝ่ายไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของผู้นำสูงสุดในประเทศไปกล่าวหาคนไทยด้วยกันว่าเป็นฝ่าย ปฏิกิริยาที่มีเป็นฝ่ายที่มีปฏิกิริยาต่อต้านประชาธิปไตยโดยที่ไม่มองตัวเองครอบครัวพรรคขบวนการเคลื่อนไหวของตัวเองที่มีการขู่บังคับศาลขู่ปิดเว็บไซต์ที่วิจารณ์นายกรัฐมนตรีถือเป็นการริดรอนเสรีภาพของประชาชนใช้อำนาจไม่ถูกต้องนะฮะก็เลยอยากจะขอไปถึงนายกซึ่งเป็นสุภาพสตรีมาจากการเลือกตั้งและมีการศึกษาสูงต้องรับผิดชอบต่อการพูดเท็จให้ร้ายประเทศไทยด้วยการขอโทษประชาชนนะฮะส่วนที่มีการอ้างว่าพูดเพื่อเป็นอุทาหรณ์นั้นคุณกษิตบอกว่าไม่จริง เพราะว่าสุนทรพจน์นี้มีการแก้ไขหลายครั้ง และก่อนพูดบนเวทีนายกก็ต้องอ่านฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นทันทีแล้วโพร่งออกไปแต่เตรียมการอย่างรอบคอบแล้ว รวมถึงนายกเป็นคนที่รู้ภาษาอังกฤษจะบอกว่าไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้
ครับ
เมื่ออ่านไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นการสร้างความแตกแยกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
นี่ฮะ
วันนี้นักข่าวก็ถามนายกเหมือนกันว่า
ครับ
ที่บอกไปพูดเป็นอุทาหรณ์เนี่ยแต่ว่าผลมันออกมาในทางลบเนี่ยนายกเข็ดหรือยังเข็ดหรือเปล่ากับการพูดออกมาแล้วเกิดผลตอบรับในทางลบเนี่ยนะฮะ คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าก็ ก็ยืนยันว่าทุกอย่างก็คือความจริงนะฮะ แล้วก็เอาความจริงมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแล้วก็คิดว่าน่าจะดีกว่าการที่หลีกเลี่ยงความเป็นจริง คือก็ยังย้ำอยู่ว่าที่ไปพูดเนี่ยเป็นความจริงแล้วก็ไปพูดเป็นอุทาหรณ์ นะฮะ
มีเสียงไหมฮะ วันนี้นายกพูดเป็นครั้งแรกเลยนะฮะหลังจากที่มีกระแสเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
โจมตีนะครับออกมาพูดเป็นครั้งแรกนะฮะ
อืม
อ๋อไม่มีเสียงอ่ะ
อ่าไม่มีเสียง
นะคือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยบอกว่า นักข่าวก็พยายามจะถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์บอกว่า เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ในนโยบายต่างๆของรัฐบาลเนี่ย เป็นสิทธิเสรีภาพที่ควรทำได้
อืม
แต่ว่าการที่กล่าวหาคนใดคนหนึ่ง ที่ค่อนข้างจะเกินเลยความเป็นจริงนั้นเป็นหน้าที่ของกระทรวง ไอ ซี ที ที่ต้องดูแลนะครับแล้วก็ไม่ใช่ตัวเองคนเดียวต้องบอกว่าทุกคนตามสิทธิเสรีภาพของบุคคลนั้นต้องยึดหลักตรงนี้ขั้นตอนต่างๆเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะดูแลเป็นพิเศษได้ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกติกานะครับ
ครับ
นี่นะฮะแล้วนักข่าวก็ถามว่าประเมินหรือเปล่าว่าไปพูดแล้วเนี่ยมีผลบวกหรือผลลบกับตัวเองนะครับ คุณยิ่งลักษณ์ก็พยายามจะบอกว่าสิ่งที่ตัวเองพูดนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์อะไรก็ว่าไปนะฮะประมาณนี้
อืม
อืม
ครับ กรณีของเอ่อกระทรวง ไอ ซี ที นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ที่วันนี้นายกก็พูดแล้วก็ วันนี้คนที่ออกมาพูดถึง กรณีนี้ ชัดๆอีกครั้งหนึ่งก็คือคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพนะฮะรัฐมนตรี ไอ ซี ที นะครับ คุณอนุดิษฐ์เนี่ยบอกนะครับว่า คือพูดในทำนองที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยไปให้สัมภาษณ์ว่าจะไปปิดเว็บไซต์อะไรต่างๆที่ดูหมิ่นหรือว่าหมิ่นประมาทนายก วันนี้คุณอนุดิษฐ์บอกว่า กระทรวง ไอ ซี ที เนี่ยไม่มีอำนาจ อำนาจที่แท้จริงคือคำสั่งศาล
อืม
กระทรวง ไอ ซี ที ทำหน้าที่เพียงแค่เป็นผู้รักษาการตามพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ถ้าหากว่ามีการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะ เสนอเรื่องไปยังศาลศาลต่างหากที่เป็นผู้ใช้ดุลพินิจนะฮะ แล้วก็คุณอนุดิษฐ์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีความพยายามเอาคำพูดตัวเองเนี่ยไปบิดเบือนอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
กระทรวง ไอ ซี ที เองนั้น <coughs> เป็นผู้รักษาการ ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับดังนั้นทางกระทรวงเองนั้น จึงไม่มีอำนาจใดๆในการสั่งปิดกั้นเว็บไซต์นะครับอำนาจในการสั่งปิดกั้นเว็บไซต์นั้นถือว่าอยู่ในดุลยพินิจและคำสั่งของศาลอาญาเท่านั้นนะครับโดยหลังจากศาลอาญามีคำพิพากษาให้ทำการปิดกั้นเว็บไซต์นั้นๆเนี่ยทางกระทรวง ไอ ซี ที ก็จะเป็นผู้แจ้งคำสั่งศาลดังกล่าวนั้นนะครับให้กับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทุกรายเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามคำสั่งศาลต่อไป ดังนั้น <coughs> การกล่าวหาว่าทางกระทรวง ไอ ซี ที ได้ใช้อำนาจในการปิดกั้นเว็บไซต์นั้นจึงเป็นการกระทำที่และก็เป็นการกระทำที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนั้นจึงไม่เป็นความจริงนะครับเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจนะครับว่าการแสดงออกหรือความเห็นอย่างไรนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนไม่ควรกระทำเนี่ย ผู้ที่ต้องการที่จะแสดงความเห็นนะครับก็ควรจะคิดถึงสิทธิเสรีภาพของตัวเองหรือครอบครัว ท่านไม่ต้องการให้ผู้ใดล่วงละเมิดท่านในประเด็นไหนๆนั้นเนี่ยนะครับเฉพาะประเด็นนั้นๆเนี่ยท่านก็ไม่ควรที่จะไปล่วงละเมิดบุคคลอื่นในเรื่องนั้นเช่นเดียวกันนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับกระทรวง ไอ ซี ที เราเราได้ดำเนินการกับผู้กระทำความผิดและก็ผู้ที่ได้รับความเสียหายทั้งสองอย่างนะครับทุกคนทุกกรณีอย่างเท่าเทียมกัน ตามอำนาจหน้าที่ที่ได้รับตามกฎหมาย เพราะว่าการดำเนินการใดๆที่ถูกกล่าวหาว่าทำเกินอำนาจหน้าที่หรือการดำเนินการใดๆที่ละเลยแล้วกระทรวง ไอ ซี ที ไม่ปฏิบัติเนี่ย ข้าราชการของกระทรวง ไอ ซี ที รวมถึงผมด้วยนะครับไม่สามารถดำเนินการ โดยไม่ยุติธรรมทั้งสองกรณีได้ครับเพราะผู้เสียหายที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเขาก็สามารถที่จะดำเนินการตามกฎหมายกับกระทรวง ไอ ซี ที ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นการกล่าวหาด้วยคำพูดว่าทางกระทรวง ไอ ซี ที ละเลยแล้วก็ไม่ปฏิบัติหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่นอกเหนือจากอำนาจที่ได้รับนั้นจึงไม่เป็นความจริงครับ การดำเนินการกับเว็บไซต์หมิ่นสถาบันนั้นถือเป็นการดำเนินงานร่วมกันของทุกภาคส่วนครับกระทรวง ไอ ซี ที นั้นก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งในคณะกรรมการซึ่งเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงที่ทุกคนในคณะกรรมการนั้นให้ความรับผิดชอบและก็ให้ความสำคัญสูงสุดไม่ว่าจะเป็นกองทัพไทยนะครับกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ข้าราชการทุกคนเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้รับผิดชอบและก็ให้ความสำคัญครับไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นข้าราชการประจำหรือจะเป็นข้าราชการการเมืองทุกคนเราต่างจงรักภักดีครับและก็เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังนั้นการกล่าวหาว่าข้าราชการทั้งหลายเนี่ยครับทั้งการเมืองและประจำเนี่ยที่รับผิดชอบเรื่องเหล่านี้ปล่อยปละละเลยไม่ดำเนินการกับเว็บหมิ่นก็ไม่เป็นความจริงครับแล้วก็คงไม่มีใครคนหนึ่งคนใดนั้นสามารถที่จะมาบงการข้าราชการทุกคนไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ
อืมรัฐมนตรีอ่านเลยเตรียมแถลงการมาอ่านเลยไม่ได้พูดนะฮะ
อืม ครับ
อืม
อ่านจากที่เตรียมไว้เลยนะฮะ
ครับ
ก็ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปหลังจากที่ออกมาคล้ายๆกับปกป้อง
ครับ
อืม
นายกรัฐมนตรีนะครับจนบรรดาสื่อนะฮะบางส่วนแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันใน Facebook นะครับว่า ที่เว็บไซต์หรือว่า Facebook ที่หมิ่นเบื้องสูงไม่เห็นท่านกระตือรือร้นแบบนี้
อืม
วันนี้ท่านก็เลยออกมาพูดนะฮะว่าไม่เป็นความจริงแต่ก็ไม่มีตัวเลขรายละเอียดนะฮะว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ
ครับ